พามาเบิงฮวกนะครับ หรือว่าลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อด อายุ เข้าวันที่2นะครับ หลังจาก เพาะพันธุ์นะครับ นี่ บ่ถึง2มื้อนะครับ มันฟักประมาณมื้อวานนี่ครับ ช่วงแลงๆนะครับเนี่ยเห็นบ่ อันนี้คือเอาขึ้นมาใส่กะละมังไว้ให้เบิ่งนะครับ ความคืบหน้าการเพาะพันธุ์กบเป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นแรกอะเป็นตัวฮวกแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งบ่อใหญ่นะครับ อันนี้เอาขึ้นมาใส่กะละมังไว้จะเห็นว่าบางตัวนะครับ บ่ฝักไข่บางไข่นะครับ จะเห็นนะ ที่เป็น ขาวๆนะครับ เห็นบ่นะ ที่เป็น เนี่ยขาวๆนะครับ เป็น เขาเรียกว่าสาคูนะครับ เป็นสาคูแต่ตัวหน่อยๆดำๆมันบ่เห็นในกล่องนะครับ มันจะเห็นหลายอยู่นะครับ อันนี้เอามาให้เบิ่งไกลๆนะครับ คือเอามาฝักใส่กะละมังเลยนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งบ่อใหญ่นะนั่นตัวดำๆเห็นบ่ครับ นะที่เป็นเงาๆนะครับนั่นฮวกนะครับฮวกน้อยนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบ่อใหญ่นะ นี่ครับบ่อใหญ่ครับบ่อนี่ก็ อายุเข้ามื้อที่2มันก็ บ่เห็นคือเก่านะครับ มันยังน้อยอยู่มันก็ อันดำๆนะครับอยู่ขอบฝั่งนะเดี๋ยวสิซูมเบิ่ง ซูมแบบสุดๆเลยนะครับ เห็นบ่ครับน้อยๆนะครับดำๆนะ ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ กำลังขึ้นมาฟังแล้วมัน อายุแค่2มื้อนะครับเพิ่งฟักนั่นดำๆน้อยๆนะครับ ที่ ถ่ายให้เบิ่งตอนกลางคืนนะครับ ที่กำลัง ผสมนะครับกำลังโค้มนั่นแหละ ได้อายุมื้อนี้กับมื้อที่2นะครับมื้อที่2มันบ่เห็นนะครับอยู่ฝั่ง แล้วไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งบ่อนี้ เข้ามื้อที่5นะครับ มื้อที่5หรือว่าอายุ5วันนะครับ5วันก็เริ่มกินอาหารแล้วนะครับ จะเห็นบ่ครับน้ำติงๆนะครับ โตกับประมาณ บ่ทัน ใหญ่ก็ปลายปากกานะครับ ก็คือว่าตัวประมาณ นะที่มันขึ้นมาหายใจนะ บ่ทันถึงตัวปากกานะ บ่ทันถึงประมาณ ใหญ่กว่าใส่ดินสอนะครับ ประมาณ4มือนะดำๆนะครับ น้อยๆบ่เห็นคักนะครับ เนี่ยที่ขึ้นมาหายใจยับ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 นะครับ4มื้อแล้วนะครับ อยู่บ่อนี้ก็กินอาหารแล้วนะครับ ให้อาหารปลาดุกหน่อยนะครับปลาดุกหน่อย ให้เช้าแลงนะครับน้อยๆนะครับ เนี่ยขึ้นมาหายใจ เป็นรุ่นแรกของปีครับบ่อนี้นะบ่อน้อยนะครับ ก็ ทดลองโคมเบิ่งนะครับก็คือทดลองผสมเบิ่งนั่นแหละเพราะว่าฝนบ่ทันได้มานะครับก็เลยลองผสมเบิ่งหน่อยๆนะครับ มันก็ได้ผลอยู่ก็คือ มีไข่อยู่นะครับมีไข่อยู่ถ้าเบิ่งตอนขึ้นฝั่งว่าจะได้ ประมาณจักโตนะครับ เนี่ยที่เห็นขึ้นหายใจเห็นบ่ครับนะ ที่ติงน้อมแนมน้อมแนมอยู่นะครับโตฮวกนะครับ หรือว่าลูกอ๊อดนะครับ แต่บ่อนั่นบ่อนี่บ่อใหญ่นี่ ก็ เอาลงหลายคูอยู่ครับ20กว่าคูละ ก็ถ้าเบิ่งว่าฮวกมันจะหลายบ่ ต้องถ้าเบิ่งจัก2มื้อนะครับ2มื้อมันจังสิขึ้นหายใจมันจังสิเห็นนะครับ แล้วก็พอฝักตัวแล้วนี่ก็รอไปอีกประมาณ16 17 18มื้อนะครับบ่ถึง20มื้อนะครับก็สิเริ่มเห็นเป็นโต ขึ้นฝั่งนะครับ นะ นี่คือการผสมพันธุ์นะครับไปเบิ่ง บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อนี้ บ่อพ่อแม่พันธุ์นะอันนี้ บ่อแม่พันธุ์นะครับบ่เห็นดอกมันมุดนะครับนี่ อยู่นี่ประมาณ40ตัวนะครับ ตัวแม่พันธุ์นะครับ แยกออกไว้นะครับ บ่ให้อยู่ร่วมกันกับ ตัวผู้นะครับตัวพ่อแม่พันธุ์ มันน้อยครับอีหลีน้อยส่ำ ปลายปากกานะครับมันออก มาเพิ่งจะได้2มือนะครับเนี่ยเกาะอยู่ฝั่งเห็นบ่ครับนั่นดำๆน้อยๆ นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเป็นตัวนะครับเป็นตัวขึ้นฝั่งนะ บ่อนี้น่าจะ หลายอยู่นะครับน่าจะเป็นพันหมดละนะครับ